สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุณธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้ค่ะแน่นอนหลังจากที่ทางเพื่อไทยเนี่ยก็เจอคดีความต่างๆรัวๆเลยนะคะทั้งกรณีที่เกิดกับทางคุณอิงทำให้ต้องพ้นจากเก้าอี้แล้วนำมาสู่เปลี่ยนทางการเมืองแล้วก็ทางคุณทักษิณเนี่ยก็ถูกสั่งให้กลับเข้าไปจำคุกใหม่นะคะ ก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำที่คลองเปรม แต่พรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงต่อไปหลายคนถามกันมากเลยว่าไปต่อหรือพอแค่นี้จะไปต่อได้ทางการเมืองมากแค่ไหนและท่ามกลางการที่คุณอิงยังคงเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูริปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การไปต่อของเพื่อไทยเนี่ยเอาละเราได้เห็นแล้วว่าเขาเขาก็ยืนยันในการที่จะไปต่อเพียงแต่ว่าจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนท่ามกลางการที่คุณอิงยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่อะค่ะ
ก็ผมว่าหัวหน้าพรรคของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ก็ตามข่าวก็คือเขาจะลาออกตั้งแต่มีเรื่องมีราวแล้วหลายหน
อืม
นะฮะ เอ่อ เรื่องราวของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหรือการวางมือเนี่ยมันมีมาตลอดข่าวมาตลอด แต่คราวนี้มันก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย ถูก ถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไปแล้วเอ่อไม่ให้ทำหน้าที่แล้วอ่ะ
อืม
การจะอยู่ต่อเป็นหัวหน้าพรรค แล้วโดยที่ไม่ได้เป็นตำแหน่งนายกด้วยมันก็ไม่ไม่มันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้ว และการเลือกตั้งใหม่ข้างหน้านี่ไม่ได้นานมาก
อ่าใช่
ผมว่า เออก็คุณอนุทินก็บอกว่าจะไม่ให้เลยแม้แต่วันเดียว
ค่ะ
ซึ่งเขาผมก็บอกว่าเขาไม่กล้าผิดคำพูดตรงนี้หรอก
เพราะว่า
เพราะมันน่าสิ่วน่าขวาน
อืม
มันกำลังเรื่องมันเป็นเป็นแค่นี้เองแล้วเขาก็ไม่อยากอยู่ในสภาพนี้ ในสภาพนี้เขาเป็นคนมันเป็นมันเป็นนายกที่ไร้เกียรติ
อืมและเป็น
เพราะคล้ายๆว่า มันเป็นเอ่อ
นายกเสียงข้างน้อย
เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
<chuckles>
คือจะเรียกอะไรก็ได้แต่มัน มันก็คือ มันก็คือถูก ถูกส่งให้มาเป็นโดยที่ไม่มีสภาพที่เหมาะสมแม้แต่เรื่องเดียว เสียงก็ไม่มี แล้วก็ไอ้คนที่มาส่งนี่ก็ไม่มาร่วมหัวจมท้าย ถ้าเขามาร่วมกับคุณอนุทินแล้วก็ มีตำแหน่งแห่งหนทำงานบริหารราชการแผ่นดินไปด้วยกัน มันก็เรื่องหนึ่ง ไอ้นี่มาส่งแล้วเขาก็กลับไปยืนที่เดิม
<chuckles>
นะแล้วก็ข่มขู่สารพัด ถ้าไม่ทำจะเป็นอย่างนี้นะไม่ทำงี้นะไม่ทำงี้ไม่ทำนี่
อืม
มันทำให้การเป็นนายกของคุณอนุทินเนี่ย มันไม่สง่างาม
อืม
แล้วตัวเขาเองก็ไม่ชอบแบบนี้ เพราะคุณอนุทินก็เป็นคนเนียบ
อืม
แต่งตัว ชีวิตปกติ ชีวิตหรูหราอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถึงแม้อาจจะมีภาพไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างทงข้างทางนี่มันก็เป็นเรื่องปรุงแต่ง
อืม มีภาพแบบใส่เสื้อแบบกางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าอ่านั่นก็เพราะเขาเนี่ยเล่นการเมืองตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น เพราะนั้นเขาต้องรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำก็เขาก็เลยเป็นภาพแบบนั้นมาเพราะวันนี้เขาไม่มีความสุขแน่นอน แต่การได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ย มันก็เป็นเกียรติยศของวงศ์ตระกูลอยู่แล้ว
ค่ะ
การมีทานเอ่อชาเอ่อชาญวีรกุลอยู่ในทำเนียบใต้ตึกไทยคู่ฟ้า
ชาญวีรกูล
แล้วมีหน้าเขายืนหล่อเหลาอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็สวยงามอยู่
อือฮึ
แต่สิ่งที่ต้องการคือความสมบูรณ์แบบในการเป็นนายก
อืม
จะได้หรือไม่ได้นั้นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะเขาต้องขวนขวายแบบสุดๆว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ทำยังไงเขาถึงจะได้เป็นอีก ถ้าเขาเกิดมีเป็นเจ็ดสิบ มีเป็นร้อยสามสิบ พรรคเพื่อไทยถอยลงมาพรรคส้มถอยลงมาแล้วก็กลายเป็นพรรค ที่มีร้อยเสียงขึ้นไป ก็จะมีการปรุงแต่งบางส่วนบางอย่างใส่ผงชูรสชูรสเข้าไปหน่อยน้ำปลาน้ำพริกนิดหน่อยเขาอาจจะได้เป็นต่อ
อืม
ไปอีกสี่ปีแบบสมบูรณ์แบบ
ซึ่งจะเป็นแบบนั้นได้ ณ วัน ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ย ทำให้ดีที่สุดถูกไหมคะ ให้ได้ใจประชาชนมากที่สุด
ก็สิ่งที่ วันนี้สิ่งที่เขาทำแล้วก็ สังคมยอมรับแล้วก็ชื่นชม ก็คือเอาคนนอกมาเป็นรัฐมนตรี
โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจ
อืม
เข้าเข้ามา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพดีแต่ขอโทษ มันเป็นฉากสั้นๆของหนังแค่สามเดือนน่ะ
อืม
ถ้าในรัฐบาลยาวสี่ปีแล้วมันมีลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นการ พลิกโฉมการเมืองไปอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ของใหม่ มันก็เก่ามากสมัยคุณเปรมก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ตอนคุณเปรมเป็นพรรคประชาธิปัตย์ดันแบงบอกตำแหน่งหลัก เกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรเกี่ยวกับความมั่นคง เขาขอท่านขอดูเอง
อือฮึ
อนุทินก็ทำแบบเดียวกับป๋าเปรม
ค่ะ
แต่เขาทำในในเทอมที่สั้นแต่ป๋าเปรมทำอยู่ในเทอมที่ยาวเพราะนั้นถึงวันนี้ ถ้าอนุทินได้กลับมาเป็นนายกในอนาคต เขาคงรักษาภาพนี้ไว้
อือฮึ
พอสมควรนะ
ค่ะ
ก็คงรักษาภาพนี้ไว้พอสมควรแต่เขาต้องมี เขาต้องมีอำนาจมากๆหน่อย นะแต่ถ้าเผื่อเขาเป็นพรรครัฐบาลแล้วพรรครัฐบาลเนี้ยถ้าหลังเลือกตั้งเนี่ย
อืม
มันประกอบเป็นรัฐบาลอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ที่มี ประชาประชนพรรค กล้าพรรค อนุทินเนี่ยรวมตัวแบบเนี้ย
ค่ะ
หลังเลือกตั้งถ้ายังเป็นรัฐบาลได้อยู่เนี่ย ผมว่าพรรค พรรคส้มเขาคงจะไม่เรียกร้องให้มากมายเพราะพรรคส้มเนี่ย มันอยู่ใต้ อำนาจพรรคอยู่แล้ว ไม่ใช่ใต้อำนาจมุ้ง
อืม
แต่พรรคที่มีมุ้งเนี่ย มันก็ทำให้สภาพการ สร้าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเนี่ยดูแล้ว คนคนยี่
อือฮึ
คนมันยี้ว่าเฮ้ยอย่างนี้เหรอวะ แต่อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย พอเขาจะตั้งรัฐมนตรีเขาก็ต้องไม่สนใจเรื่องมุ้ง มึงจะกี่พรรษากูก็ไม่รู้แหละกูไม่เกี่ยวกูจะเอาพรรคเอาเอาหลักอย่างเดียว ซึ่งหลักของพรรคเพื่อไทยในในเท่าที่ผ่านมาก็อาจจะ ดู ความสมบูรณ์ทางฐานะ
อ๋อ
มันเป็นองค์ประกอบเพราะว่าการเลือกตั้งต้องใช้ ปัจจัยเยอะ ก็เอาเอาอาจจะเอาหัวหน้าคนที่มีมูลค่า
ค่ะ
มากองไว้ แต่ถ้าพรรคส้มเนี่ยเขาไม่มีมูลค่าในการเลือกตั้งเขาอาจจะเอาคน คนที่เหมาะสมเข้ามา ก็อันนี้มันเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เป็นอนาคตที่ไม่นานเลย
อือฮึ อืม
ผมเชื่อว่า สิ่งที่อนุทินบอกว่าไม่ให้เกินแม้แต่วันเดียวเนี่ยเขาไม่กล้าผิดแน่
อืม
แล้วถ้างั้นมันจะเมื่อไหร่อ่ะ ถ้าเรามาคิดกันตอนนี้นะ แล้วมันจะเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เกินแม้แต่วันเดียวเนี่ย
อืม
วันนี้คุณอนุทินได้สิ่งที่เขาต้องการเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
เขาในวันนี้เขาไม่สนใจแล้วว่าเขาจะอยู่ไปกี่วัน
อา ได้เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
เขาไม่มองเกมยาวเหรอคะคุณเผด็จ
ก็มัน เขามันยาวไงมันมันแค่สี่เดือน
แต่ สี่ เดือนเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง
นั่นแหละที่เขาจะคิด
อืม เพราะฉะนั้น
ถ้าถ้าสี่เดือนมันเหลือเดือนเดียวแล้วเขาเป็นไปเป็นต่ออีกทีล่ะมันไม่ดีกว่า
อื
ใช่ไหม
ม อืม
มันมันไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่าวันนี้สมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย เอ่อไม่ไว้วางใจยื่นจะยื่นแล้วติไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
เขาก็ยุบสภาก่อน ก็อาจจะแค่เดือนเดียว ก็ต้องดูว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นไม่วางใจคุณอนุทินเมื่อไหร่
ใน อ่า ต้องดูประเด็นด้วยถูกไหมคะว่าจะสามารถไหม
อ่าตอนนี้เราตอนนี้ยังการวิธีในการเป็นรัฐบาลยังไม่สมบูรณ์เนี่ยต้องพาคณะองค์คณะ
อืม ถวายสัตย์
เข้าถวายสัตย์พอถวายสัตย์แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อไทยยื่นเลยปั้งก็อาจจะยุบเลยก็ได้
<chuckles> โอ๊ย ไม่ ไม่กลัวไปหน่อยเหรอคะ เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
อ้าว
จะชิงยุบสภาหนีอภิปรายอย่างงี้เหรอคะ
อ้าวเขาถือว่าคือหน้าประชาชนไง
<chuckles>
ก็ยังไงก็สี่เดือนกับไอ้เดือนไอ้สามเดือนเขาจะอยู่แบบถูกโขกสับไปอีกสามเดือนเนี่ยนะ
เออ และ และอย่าให้เพื่อไทยได้เปิดแผลอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็เปิดแผลมามานั่งคุยเรื่องเขาก็โดงมานั่งคุยเรื่องที่ดินเขา
เออ หัวสว
ยับเยินหมด เสร็จแล้วจากนั้นอ่ะอภิปรายกันแล้วก็กลายเป็นคลิปเต็มแผ่นดินไปหมด
เออ เอาไปใช้ใน
และสิ่งที่
การเลือกตั้งได้อีกนะ
และสิ่งสำคัญที่สุดคือพรรคส้ม
อา
ก็จะตกต่ำไปด้วยในการอภิปรายไม่วางใจ
เพราะว่า
เพราะว่า ถ้ามาไม่ด่าคุณไม่ด่าไม่ด่าในเรื่องเขาโดงไม่ด่าในเรื่องต่างๆนี่
อ๋อ
ตัวเองก็เสื่อม
อา อืม
ถ้าไม่โหวตยิ่งเสื่อมหนักเข้าไปอีก
งดออกเสียง อะไรอย่างงี้
เออไม่รู้ทำอะไรก็ได้ถ้าไม่ด่าก็ไม่ค้านเนี่ยแล้วถ้าเขาค้านหมดก็แพ้อยู่ดี
อืม เพราะว่าเสียงไม่ถึง เออ อันนี้มันเป็นภาวะที่ลำบากเหมือนกันนะคะ
อ่ะมันลำบากหมดเลยมันลำบากกว่าพรรคประชาชนด้วยคุณอัวตั้งลือเป็นนายกแต่อัวต้องมารับกรรมมหาศาลเลย
เออ ต้องคอยประคองเนาะ
แม้ตั้งตอนที่เอ่อแล้วพอมันนั่งเป็นใบ้หมดเนี่ยขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยพูดกับเปล่าเปล่าเปล่าโอ้ย
อืม
นะรังสีมุงรังสีมันขึ้นมาเมียโอ้โหพูปังพูปังแต่คราวนี้นั่งเงียบ
อา น้อง อ่า คุณสสไอซ์ รัชนก อะไรอย่างงี้
โอ้เออ
อา
ถ้าไปพูดชมอนุทินสนุกสิ
หรือคุณสุชาติชมกลิ่น <chuckles>
สนุกสิ ใช่ไหมเขาอธิบายนายกคนเดียวเขาพูดได้ทุกคนอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี้ ถ้าพรรค ประชาชนไม่ เหมือนไม่นั่งอยู่ในที่เกิดเหตุเลยอ่ะ คุณคิดภาพดูสิว่า ความศรัทธาของประชาชนสิบห้าล้านเสียงต่อพรรคประชาชนจะเหลือเท่าไหร่
อืม
เพราะนั้นทันทีที่เขายื่น ก็คือยุบ
อ๋อ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
โอ้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองเหมือนกันนะคะคุณเผด็จ คือเอาล่ะ คนเขาก็มองกันแหละว่า อ้าว สี่ เดือนจะอยู่ได้จริงไหม จะอยู่มากกว่าหรือจะอยู่น้อยกว่า อยู่น้อยกว่าเนี่ยก็จะมองไปที่เหล่าบรรดา อ่า ครม. ที่อาจจะถูกสอย
อืม
แต่ยัง แอนเพิ่งเห็นมิติเรื่องไอ้ อภิปรายไม่ไว้วางใจและชิงยุบสภาเนี่ย
ก็ ก็ใช่สิ
เออ
ก็อีกสามเดือนแล้วก็โดนด่าไปสามเดือน แล้วก็ความที่ปัญหาหนักที่สุดคือ ไปทำให้พรรคประชาชนตกต่ำ
อืม
แต่พรรคประชาชนบอกว่าฉันเอาด้วยก็คือ ยื่นปั๊บก็ยุบเปิดเลยเพราะว่าแพ้แพ้ไม่วางใจแน่นอน
อืม ใช่ เอ๊ะ การแพ้ไม่ไว้วางใจจำเป็นต้องลาออกไหมคะ?
ก็ออกเลยก็ไม่วางใจแล้วจะอยู่ได้ไง
อ๋อ
แต่ถ้าเขายื่นแล้วเนี่ยยุบไม่ได้
เออ
เพราะนั้นต้อง ต้องยุบก่อนเขายื่น
ชิงยุบก่อน อืม
เพราะนั้นเลือกตั้งไม่นานหรอก
อืม
ไม่นานหรอก
อือฮึ
เพียงแต่ว่าพรรค เพื่อไทยอาจจะยื่นช้ายุบช้ายื่นช้า เพื่อต้องการให้อยู่
เพราะ
ในมุมที่ถูกด่านานๆแล้วเพื่อจะปิ้งพรรคประชาชนให้กรอบไปเลย
อืม
ก็ยื่นช้าหน่อยยื่นช้าหน่อย
อืม
ใช่ไหม
อ๋อ ตอนนี้พรรคประชาชนกำลังถูก
ก็
ถูกปิ้งอยู่ใช่ไหมคะ?
ใช่ถูกปิ้งอยู่ แล้วก็อนุทินเนี่ยทุกคนก็มองว่าเขาไม่ใช่หมายหมายเลขหนึ่ง เขาเป็นนายกภายใต้กำกำภายใต้การกำกับ
อา
ของ คุณเนวิน ของพรรคส้ม
อืม
ทุกคนไม่ได้เห็นว่า คุณอนุทิน เป็นสตรองแมนนะเป็นผู้ที่มีอำนาจโดยตรงไม่ใช่ ทุกคนยังมองเขาเป็นตัวประกอบอยู่
อืม
เมื่อไหร่เขาก็คือตัวประกอบอยู่
อืม
เพราะเขาไม่ได้สร้างแนวทางที่ว่าเขาเป็น leader มาเลย
อืม
นะก็เป็นคนที่เป็นเบอร์สองอยู่ตลอดนะ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับคุณอนุทินก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม แต่ว่าภาพที่คุณอนุทินพยายามจะฉายล่าสุดเนี่ย เอาล่ะ เป็นภาพดึงคนนอกเข้ามาร่วมทีมครม.ถูกไหมคะ
อืม
แล้วก็จะฟื้นนโยบายคนละครึ่ง
อืม
ที่มีการเสนอในยุคเพื่อไทยแล้วแต่เพื่อไทยไม่เอา เพราะกลัวว่า อุ๊ย เดี๋ยวจะไปเจอภาพของลุงตู่ แต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยไม่เป็นไร เอานโยบายนี้มาแล้วก็ดูเหมือนจะได้รับคะแนนกระแสนิยมพอสมควร คุณเผด็จมองยังไง
คือวันนี้มันทำอะไรก็ทำได้พูดอะไรก็พูดได้เพราะไม่ได้ทำ
โอ้ โอ้ คิดว่าอยู่ไม่ถึงใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ
พูดอะไรก็พูดได้เพราะยังไงก็ไม่ถึง
อ้าว ที่ประชาชนรอคนละครึ่งนี่ไม่ได้ใช้แล้วเหรอคะ <chuckles>
อันนี้อาจจะได้ไงเป็นการหาเสียงเนี่ย ก็ พอเขาอนุมัติต้มปังวังอาจจะอนุมัติรวดเร็วเลยก็ได้เพราะเงินมันรออยู่แล้วเนี่ย
อืม
เงินมันมีอยู่แล้วที่พรรคเพื่อไทยก็ทำทิ้งไว้
ค่ะ
เพียงแต่เอามาใช้เท่านั้นเอง
อืม พูดถึงพรรคเพื่อไทยค่ะคุณเผด็จ ถ้าเปลี่ยนจากคุณอิงเนี่ย ณ ตอนนี้คุณเผด็จพอมองเห็นใครที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยในการเลือกตั้งไหมคะ
ก็อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่คุณทักษิณ จะต้อง เอามา ไตร่ตรองให้หนัก
อืม
เพราะความผิดพลาด ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มหาศาล
อา
คือหนึ่งเมื่อเขาคุณอุ๊งอิงเข้ามาเนี่ย เขาตัดโอกาสของขุนพลของพรรคที่จะเป็นนายกหมดเลย
ที่มีความรู้ความสามารถวุฒิภาวะวัยวุฒิอะไรต่างๆ
คือหมดเลย คนที่อายุ สูงกว่าอุ๊งอิงเนี่ยไม่มีอนาคตในพรรคเพื่อไทย ที่จะเป็นนายก แล้วขณะเดียวกันเนี่ย การจะ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การเอ่อ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ การยอมรับจากคนในพรรคแต่ขึ้นอยู่กับการถูกยอมรับจาก สกุลชิน
อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อคุณทำนานมาแล้วคุณลงทุนมาแล้วคุณมานั่งนั่งนั่งและคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นอะไรเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีรางวัลอ่ะ
ค่ะ
คุณไม่มีโอกาสจะสร้างนามสกุลของคุณให้ขึ้นมาบรรเจิดเลิศเลอในทางการเมือง คุณไม่มีสิทธิ์จะเป็นนายกเพราะว่านายกคนนี้จะอยู่อีกแปดปี
อืม
แล้วขณะนั้นก็เตรียมคนอีกคนหนึ่งมาละ ก็เป็นชินเหมือนกัน
อืม
เด็กหนุ่มหน้าเน่าเป็นทายาทของอุ้งอีกทีโอ้โหอายุสามสิบแปดมีทายาทรอไว้แล้ว เพราะนั้นพวกแม่ทัพในกองก็เจ๊งหมดเลย
อืม
เขาเขาไม่มีอนาคต อยู่ ตอนนี้คนอายุหกสิบอย่างธรรมนัสเนี่ยอย่างอนุทินเนี่ยอย่างคุณภูมิธรรมเนี่ย
อืม
อย่างใครต่อใครทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย ต้องไปไหว้คุณอุ๊งอิงในฐานะนายกรัฐมนตรี ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็รู้ว่า เธอไม่มีอะไรเลย
อืม
เธอเป็นลูกทักษิณเท่านั้นเอง
ค่ะ
ความรู้สึกตรงนี้มันอยู่ในส่วนลึก
อืม
ต้องไปบอกลูกเมียยังไง บอกคนนึงยังไง
อืม
ว่าใครคือเจ้านายคือ ลูกสาวคนเล็กของ คุณทักษิณ และยังไม่รู้ต่อไปจะเป็นหลานคนไหนขึ้นมาอีก เพราะนั้นการสืบสายเลือดในทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆ
เป็นแบบนี้ได้ไหมคะว่าเอาล่ะการนามสกุลเดียวกันเนี่ยไม่ผิดถ้าความรู้ความสามารถไปถึง
ถ้าคุณดูหนัง อินเดีย หนังจีนหนังฝรั่ง
ค่ะ
เวลาแม่เอ่อเมื่อเมื่อในเมื่อพระกษัตริย์หรือว่าคิงเนี่ย เอาดาบอาญาสิทธิ์ให้แม่ทัพคนหนึ่งไปทำสงครามรบ ปรากฏว่าเก่งมาก กลับมามีชัยชนะมากมายมีทุกอย่างกลับมา ไปอยู่ในสงครามมาเจ็ดแปดปี คิงยังต้องหาลูกสาวหรือใครก็ได้
อือฮึ
ให้เป็นไปแต่งงานกัน
อืม ไปดองกัน
เพื่อดองกันไว้ไง
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย ไอการ ตอนในสงครามเนี่ยการ ให้รางวัลกับ แม่ทัพในกองเนี่ยมันมีความหมายมาก
อืม
เพียงพอ
อืม
แต่สิ่งนี้ไม่เกิดในพรรคเพื่อไทย
อืม
ไม่เกิดทั้งในวันนี้และในหลายๆวันมาแล้วตั้งแต่เริ่มมาว่า เมื่อทักษิณ ก็กลายเป็นปู กลายเป็นใครต่อใครซึ่งล้วนแต่เป็นญาติทั้งหมด
อือฮึ
มันก็ทำให้การสืบทอด ตำแหน่งทางการเมืองในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันกลายเป็นเพี้ยนไป
เราเลยได้เห็นเหล่าบรรดาดาวฤกษ์ทั้งหลายก็ต้องออกมา
คือมันลำบากมากสำหรับประเทศไทยนะ
ทำพรรค เอง
ที่จะให้คนอายุหกสิบเนี่ย ไปเรียกคนอายุสามสี่สิบว่านาย ยังไม่สี่สิบเลย
อืม โอเค
แล้วถ้าจะเรียกว่านายได้ มันต้องมีอภินิหาร
อืม
มีอานุภาพ
มีของ
มีการแสดงออกที่มันใช่อ่ะ
อา
ใช่ไหมแต่ถ้า
เหมือนที่เหมือนที่มีชาวบ้านไปกราบไหว้เด็ก อันนั้นน่ะ ก็คือมี
อ่า
มีของอยู่ อย่างเงี้ยโอเค
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นนะมึงจะเป็นหลวงพ่อหลวงหลวงปู่เนนหาอะไรก็เป็นไปเถอะ
เออ เออ <laughs>
นะแต่มันต้องมีไง
อา
แต่มันพอไม่มีเนี่ย
ให้ให้สัมผัสได้อะว่า อุ๊ย เนี่ยคือสิ่งที่น่าเคารพ
ใช่แล้วก็ ผมก็ตอนที่เขาจะตั้งอุ๋งอิงเนี่ย ผมก็บอกให้เอาเราก็พยายามเสนอผมก็พยายามจะพูดถึง คนแก่ คุณชัยเกษม แต่ก็กลายเป็นอุ๋งอิงจนได้นะ
ค่ะ อืม
ซึ่งมันน่าจะเป็นชัยเกษม แต่ก็ไม่ใช่ มันก็ทำให้เกิดเรื่องนี้ไง
อือฮึ
แต่ถ้าในวันหน้าเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยยังเอาคนในตระกูลมา เป็นหมายเลขหนึ่งในพรรคก็คือจบ
โอ้
จบบริบูรณ์
ถามได้ไหมคะ ข ขอถาม ถามชื่อเลย เพราะว่ามีข่าวแล้วแว่ว ๆ อะ ที่เป็นลูกชายใช่ไหมคะ ของคุณเยาวภา คนนั้นก็ดูโพรไฟล์ก็ดูโอเคอยู่ไหมคะ?
ไม่ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่ไงในสงครามที่มีคนไปล้มหายตาย ล้มหายตายจากด้วยมีติดคุกติดตารางด้วย
อืม
แล้วก็ทุกคนจะตายเพื่อสิ่งนี้อ่ะ มันไม่ใช่
อืม คือต้องเปลี่ยนได้แล้ว
คือมันไม่ใช่ไม่ใช่วิธีสร้างพรรค
อืม ๆ
มันไม่ใช่วิธีสร้างพรรค คุณเห็นไหมว่าพรรคส้มเนี่ย เขาไม่เดือดร้อนเลยกับการเสียหัวหน้า
อืม ค่ะ
เขาไม่เดือดร้อนเลย พิธาเจอจ้างไงก็ไปก็เท้งก็มาใครก็มา
อือฮึ อืม
คือพูดง่าย เราล้มพรรคเขาไว้ได้จากการทำลายหัวหน้าพรรคเขา
ค่ะ
เนี่ยซึ่งมันตรงข้ามกับคุณทักษิณที่จะเฟ้นแต่คนในครอบครัวมา ถ้า ถ้าเอ่อถ้าจึงรุ่งเรืองกิจมีสามคนในพรรคส้มวันนี้ก็ไม่มีส้มแล้ว
<chuckles>
ถ้า คุณธนาธร ถูกห้าม ก็เอาพี่สาวมาเป็น
อา อา หรือเอาคุณสุริยะไปเป็น
เออหรือไม่เอาสุริยะมาเป็นหรือเอาหลานคนนี้มาเป็นเนี่ย
<chuckles> เออ <chuckles>
มันก็ไม่มีพรรคส้มอยู่แล้วไง
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณต้องไตร่ตรองก็คืออย่าให้เป็นตามข่าวลือ
อืม
อย่าให้เป็นตามข่าวลือเพราะว่าถึงถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ผมบอกว่า ไปเลี้ยงหลานแล้วก็เลิกเลิกไปเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นระหว่างอยู่ในเรือนจำเนี่ย
เพราะทันทีคุณตั้งเนี่ยพรรคคุณแตกแล้วไง
อา อืม
วันหนึ่ง หลังทักษิณไม่มีใครควบคุมพรรคนี้ได้ ถ้ายังเป็นนามสกุลเขาอยู่ไม่มีตัวสักคนหนึ่ง แล้วก็ไม่มีใครที่สนใจจะเป็นด้วย
อืม
นอกจากพ่ออยากให้เป็นนั่นเอง
อืม อือฮึ
ซึ่งมันไม่ได้
อืม
เขาจะเป็นผู้ชนะสิบทิศอะไรก็ได้แต่ในครอบครัวไม่มีสิทธิ์
อืม ฝากไว้ให้คิดนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนี้อาจจะได้ห่างๆจาก อะไรหลายๆอย่าง ได้มีโอกาสไปคิดทบทวน ลองดูว่า เอ๊ะ แนวทางทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยผิดพลาดตรงไหนอย่างไร ลองเอาจุดนี้มาเป็นจุดเปลี่ยนที่อาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยไม่กลับไปอยู่ในจุดที่เคยเป็นมา
คือยังไงก็ตามแต่พรรคไทยเนี่ย เป็นพรรคที่มีอนาคตเท่ากับอายุคุณทักษิณอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหน
อ้าว <chuckles> เอางั้นเขาก็ใช้เครือข่ายครอบครัวก็ง่ายกว่าไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเอาใครมา มันก็ไม่ต่าง ถ้ามีอายุอยู่แค่นี้อะค่ะ
ก็อันนี้เป็นตัวยิ่งปิดฉากเร็วที่สุดเลย
อ๋อเพราะว่า
ก็ทำให้มันช้าหน่อย
เพราะอืมๆ
เขาอายุแปดสิบห้าก็ได้แต่แปดสิบห้าก็ยังมีอีกเก้าปี
อืมโอเค อืม อืมๆ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ต้องพยายามสร้างให้เป็นสถาบันเนี่ย
เออ
ให้ได้นั่นเอง
อา ชัดเจน วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิพันธ์นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ